การบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถาน แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ
ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียวมันเริ่มจากขึ้นมาเกินห้าสิบรายในร้อยกว่า ร้อยสองร้อยราย และขณะนี้ก็อยู่ที่วันละประมาณร้อยเกินร้อยอยู่ทุกวันทุกวันสถานการณ์ของเราจนทำ ขึ้นมาอยู่ที่ สองพัน กว่าแล้วนะครับสอง การ ดูแลจนณขณะนี้ขยายไปยังทุกโรงพยาบาลจะมีเตียงที่ดูแลผู้ป่วย ก็แบ่งแยกกันไปอาการเป็นเยอะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ต้องมีเครื่องช่วยหายใจแต่ว่ามีอาการพอสมควรก็จะเป็นผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผู้ป่วยสีเขียวหรือว่าไม่มีอาการเลยนะครับโรงพยาบาลเต็มไปก่อนและโรงพยาบาลสนามเริ่มเต็ม แล้วก็ข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยโรงพยาบาลสนามชุมชนประจำตำบลถึงขั้นนี้แล้วนะครับที่จะต้อง ว่าเตียงไม่พอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และอสกันก็ให้เป็นแนวนโยบายว่าขอให้มีในทุกตำบลลักษณะสีเขียวเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวรายละเอียดท่านนายแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเพิ่มขึ้น ที่สำคัญก็คือเขาอยู่แล้วแล้วก็แจ้งความประสงค์จะมาขอเตียงในพื้นที่ของในกรุงเทพมหานครจังหวัดปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีพี่น้องเราไปทำงานอยู่ในจังหวัดเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่องานสาธารณสุขเนี่ยส่งทีม หน่วยคัดกรองจะพบว่าผู้ป่วยผู้ติดเชื้อในพื้นที่ของเราเองเนี่ย ก็นำเรียนพวกเราอย่างนี้ก็จึง จำเป็นที่จะต้องให้ ใน ซี ไอ ก็จะประกอบไปด้วย หนักเท่าไหร่แล้วก็จะมีศูนย์คัดแยกเรื่องของ พี ซี อาร์ ก็คือผลการตรวจที่เชื่อถือได้เข้ามาเนี่ย ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าเป็นลบตัวไปยัง สถานพยาบาลต่างๆได้แก่โรงพยาบาลแล้วแต่ระดับของ อาการของผู้ป่วยรายนั้นๆนะครับ ก็จะ ใช้งบประมาณของหน่วยงานหลักๆสามหน่วยงานในพื้นที่นะครับสองก็คือใช้งบที่ผู้ว่าราชการกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและสามก็คือในส่วนต่อไปนะครับบางทีอาจจะต้องไปใช้สถานที่ของท่าน
ร้องเขามาคัดค้านและอยากให้ ท่านได้เร่งในการที่จะนำแล้วให้ได้ข้อยุตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อมีข้อยุติการแจ้งผู้มวลชนที่มายื่นหนังสือเนี่ยให้เขาทราบด้วยจากโน้นกันมาอีกมาทวงถาม นี้ถ้าเราเร่งดำเนินของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีอยู่สองโครงการที่ร้อนแรงอยู่นะครับของท่านสายกรณีของไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่ทำการปกครองจังหวัดที่ทำการปกครองอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอเนี่ยเป็นโครงการที่เกี่ยวกับแหล่งน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำวัดมาเนี่ยก็ฝากท่านนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอได้ วางแผน นะครับหรือลงไปดู
แหมมานี่ไปได้แค่ไม่กี่วัดเองแล้วก็จะต้องงดมันก็จำเป็นนะครับที่จะต้อง งดไป กิจกรรมอย่างพื้นที่เนี่ยนะ ถ้า ทุกๆท่านทุกๆหน่วยงานนะครับที่ อาจจะทำให้ เราทำทำงานกันเราที่จะฉีดให้เราตอนนี้นี่ตัวเลขไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวท่านนายแพทย์คงจะมา